เดี๋ยวให้นักข่าวออกตัวให้คนทางบ้านดูดีกว่า
ได้ครับได้เดี๋ยวจัดดูให้ครับ
ได้ไหม ได้เดี๋ยวให้นักข่าวออกตัวดู
ถ้าถ้า ถูกใจก็ฝากไปเชียร์ค่าสนามด้วยนะ
รถมึงแรงเหรอ ฮะ รถมึงแรงเหรอ วะรถมึงแรงเหรอสัสรถมึงแรงเหรออ่าไหนมึงบอกว่ารถมึงแรงสเกิร์ตกับกูที่ไรก็โดนกูแซง
ขี่ทุกคนเนื่องด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงไป
ครับ ก็
เวลามันมืดแล้ว
วันนี้เราอยู่ที่คลองสิบสี่
สายตาอาจจะพร่ามัวเพราะว่าแก่
งานกูสายโจร
จะใส่หมวกก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ท่าน
เดี๋ยวเรามาเรามาดูกระเทยขี่กันว่าเป็นยังไงมั่ง
โอเคนะ
ใครที่ติดตามติดตามกระเทยอยู่ดูดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ
แต่ต้องดูแลตัวเองนะครับ อ่า เพราะว่าอายุมากแล้วเนาะเออสายตาอาจจะพร่ามัว
ก่อนไปชมกระเทยก็มีเว็บดีๆมาแนะนำ add ไลน์ใต้วิดีโอนี้ไปได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูกระเทยกัน
สวัสดีว่าที่สบกุ้งนะครับกุ้ง
Everybody put your hands in the air.
ซิตี้เบอร์อะไรหกแปดอะไรไม่รู้ ออฟช้อยพี่เทาแท็กขวา หนึ่งโมดิฟาย แท็กซ้ายมดทางหลวงหมีเจริญยนต์ คนเลยครับออฟช้อยออกตัวมาเล็กน้อยครับแต่ว่าช่างหมีกระโดดรอแล้วกระโดดรอทันไม่ทันครับพี่น้องหมีจะตามทันหรือไม่ทัน ออฟช้อยครับออฟช้อย หมอช่างมดครับหมอช่างมด หมอช่างมดครับหมอช่างมด อ่าพร้อมแล้วฮะ พร้อมไฟได้เลยครับ พร้อมไฟ สูสีมากครับ แล้วตาแล้วนำอยู่เป็นรองครับ ดูด้วยสายตาเดียวไม่รู้ว่าฝั่งไหนนำนะผู้ชมครับสูสีเหลือเกิน โอ้พี่ชายใหญ่แล้ว